เดี๋ยวพามาชมโรงลิเกโป๊ยเซียน สุรินทร์ศิลป์นะครับ ความคืบหน้า ตอนนี้เวลาบ่ายโมง 46 นะครับ ในงานฉลองพระองค์ใหญ่วันพฤหัสที่ 10 เม.ย. 2568 ชมความคืบหน้านะครับ นี่ยังไม่เสร็จนะครับ ดีบรรยากาศมันสตุมเลยไม่ร้อน คอนวอยกำลังติดตั้งอยู่นะครับ ตู้ลำโพงแปดดอกนะครับ <laughs> สุมนายกต้น นายกกี่รวย ถ้าคิดเปอร์เซ็นต์ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ประมาณเปอร์เซ็นต์เลยตอนนี้ ครับ ไกลนะครับ
รอฉาบกับเครื่องปั่น
ไกล ไกลแล้วนะครับ ดีวันนี้โชคดีมันสตุมเลยไม่ร้อนนะ ถ้ากระเดาเรียบร้อย ไหม้เลย แต่บารมีหลวงพ่อองค์ใหญ่นะครับ ทำให้ไม่ร้อนนะครับ การ <laughs> มาก็ไม่เคยมือครั้งแรกนี่ ลิเกโป๊ยเซียนนี่ อ่านมาคอนเทนต์นี่ อะไรในชีวิตเลย เดี๋ยวเราดูคอนวอยทำไปก่อนครับตอนนี้ ดีโชค ครับ โอ้ มานั้นน้องเมียนสตางค์ตีโดรนเลย เอ๊ะ มันมีแต่โทรศัพท์นี่ แต่เปอร์เซ็นต์นี่ ผมไม่มีตังค์ซื้อโดรนหรอก
ถ่ายภาพมุมสูง